ยังเดียวนี่ เฮ็ดอีหยัง ปลาบ่ได้ถิ่มที่เหือเหิมลงหัน ฮะ ยังก็
ปลาแรก
ปลาแรด เทียบยังปลาแรดคือกินผลไม้บ่
ว่องอยู่กลาง
ฮะ ถึงว่าง ง่ายแห้งบ่ จักโลหาโลบ่
อ๋อ
นี่ตัวบักใหญ่นึง
ฮะ
นี่ตัวบักใหญ่แน่มา
ตีที่เบา
โอ้ ถือม่อง
เดี๋ยวอยู่กลางนู่น
ถือม่องฟิว
เออ
เอา พอ2 โลอยู่บ่
เขาก็ตกม่วงไปเดี๋ยวพอหาเมียเห็นพอมันแล่นเลยกลับ
พอ2 โลอยู่บ่
ฮะ
พอ2 โลบ่
นี่ที่จะปล่อยตะกาบ่
ไหน
ยกที่เสา
นี่บ่นี่บ่
เออ
ทีมต่ำหรอไหม
แต่ว่าอยู่คือเห็นลูกมันตัวมูนแท้แม่ไปใส่บ่
บ่
บ่ได้ยากเลย
นะ มาหมดมาแหก มีอยู่ดอก โอ้ย ว่านี่ พอดีว่าว่านได้15 โลปลาขาว มื้อนี้เขาวานจนไหล
ขึ้นเลย
ตำแล้วครับตำแล้ว
ตามมือเบ็ดเบ็ดข่อยน่ะ
ฮะ
เบ็ดขาด
โอ้ย
ถึงบ่ถึงเจ้าบ่
เสียบปลาเนื้อซะบ่
บ่ได้เสียบเลยล่ะ
บ่แล้วมันตำตึกๆอยู่
ปลาที่
ปลาถือเบ็ดบ่
บ่เลยเสียไปแต่ว่า
ขาดครับขาดขาด โอ้ย
ปลาบ่
ในมุดแล้วนะครับผม
ว่ามันปลายไผ่เนี่ย
หมดวะ รุดแล้วครับรุดแล้วรุดแล้ว ส่งดันเนี่ยนี่ขึ้นจากปลานี่ครับ ปลาโพ่ง หมานแต่ปลาโพ่งนี่แหละ
เจ็บไง
ตามเครื่องเพิ่น หาปลาหมูเพิ่น ตามอยู่ครับตามตึกๆเลย ครับ เพิ่นได้ปลาแหลดครับปลาแหลดใหญ่ หมานอยู่มื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังนี่
เอา ปลาหม้อมันจะถือแข้งไม่โหลด
ฮะ
เพราะว่าแหนถือปลาหอย4-5 ตัวหั่น
บ่ค่อยเป็นไงแล้วก็ตกน้องเที่ยง
เด้ล่ะปลา ยุบๆอยู่ไหม โอ้ยปลาโพ่งเพิ่นวะ ปลาจอครับปลาจอเขาหมูนี่ เอ้ย จอก3-4 ตัว วานอยู่กลางหมูเอามีหอดกระปู
จอก
ในหอดกระปู นี่มีปูกับมีปลา วานอยู่กลางมวนบ่ถือจักเถื่อ วานจนวิ่น โอ้ยเข้าไม้หูเรื่องเลยครับ นี่จัดไปซีตัวเบาๆ เป็นจังได ว่าเป็นประโพงแล้วงันคิดว่า เอ้ามันหมานมันหมาน มันประโพงเว้ย ยุ่มยับยุ่มยับอยู่ จอกำลังเขามูว่าเนาะโหลดเนาะ นี่เขาอยู่บนได้เฮ็ดอยู่ มันหมานครับมันหมาน โอ้ย อย่ามันอุ่นเนาะถือเนาะ เอ้ามันหมานครับ จัดไปซีโต